สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมโปรโอเล่ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักเกี่ยวกับ Transition นะครับว่า Transition คืออะไร แล้ว Transition ที่โปรและมือใหม่นะครับเล่นต่างกันยังไงนะครับ มือใหม่หลายคนที่ตีไม่ได้ระยะนะครับแล้วก็สูญเสียพลังนะครับก็เกิดจากส่วนนี้แหละครับ Transition นะครับความหมายก็คือในช่วงของรอยต่อหรือการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ โดยที่ลำดับ transition นะครับจะเคลื่อนที่จากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับเรียกว่า ground up นะครับ ด้านล่างให้เรานึกถึงช่วงขานะครับช่วงเอวนะครับลำตัวนะครับแล้วก็มือแล้วก็ไม้นะครับไล่ขึ้นไปแบบนี้นะครับล่างขึ้นบน transition ที่ดีนะครับจะต้องร้อยเรียงกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะมาสอนว่าฝึกยังไงนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับมือใหม่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไม่มีการร้อยเรียงลำดับสวิงนะครับตามภาพที่ผมทำให้ดูเนี่ยนะครับ แต่บรรดามือโปรนะครับที่เขาตีได้เบาแล้วก็ได้ระยะครับเพราะว่าเขาใช้พลังงานตรงนี้นะครับที่สะสมมาแล้วก็ไล่ลำดับได้ถูกนะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับว่ามือใหม่นะครับสิ่งที่ทำนะครับแล้วก็ผิดพลาดกันนะครับผิดพลาดยังไงนะครับ ในคลิปนี้นะครับในภาพนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามือใหม่จะทำอยู่2อย่างครับคือ1ตีจากด้านบนลงมานะครับปึ้งนะครับแล้วข้างล่างค่อยขยับตามด้านบนนะครับเนี่ยทับสโลนะครับจะเห็นชัดเลยนะครับ ทำให้อะไรครับ การเข้าลูกไม่แม่นนะครับแล้วก็ตีไม่ได้ระยะนะครับยิ่งใส่แรงก็ยิ่งพลาดแล้วก็ไม่ได้ระยะเนี่ยครับตีจากด้านบนลงมา ซึ่งจริงๆแล้วมือใหม่ก็ไม่ได้อยากทำแบบนั้นนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะฝึกยังไงนะครับ กับอีกแบบหนึ่งนะครับคือเคลื่อนที่มันทั้งหมดอะครับพร้อมกันเลยครับเป็นชิ้นเดียวกันเลยครับนึกถึงหน้าต่างสมัยก่อนนะครับที่เป็นประตู หน้าต่างบานปิดเปิดนะครับอย่างนั้นล่ะ เนี่ยครับดูสโลนะครับเนี่ยเคลื่อนที่มาพร้อมกันล่างบนนี่เคลื่อนที่มาพร้อมกันเลยครับ แบบนี้ก็ยิ่งไม่มีพลังใหญ่เลยนะครับไม่มีพลังหนักกว่าการที่เรา เคลื่อนที่เป็น ด้านบนลงมาก่อนด้วยซ้ำนะครับยิ่งตียิ่งพลาดนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาสอนครับ transition แบบ2ส่วนกับ4ส่วนนะครับที่มือใหม่จะต้องเรียนรู้และฝึกนะครับ พอเราเรียนรู้อย่างนี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้นะครับไม่ได้ยากนะครับอย่างที่เราคิดนะครับ เพียงแค่เราไม่รู้วิธีการฝึกนั่นเองครับเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับมาดูวิธีการฝึก2ใน4ส่วนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปที่เป็นประโยชน์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและกด1ลงในช่องคอมเมนต์ให้ผมทีนะครับ